โกกากไปโรงเรียนมาแล้วจ้า
เอ๊ะจะได้ไปโรงเรียนกับโกกกากแล้ว
นี่ว่าว่าเธอจะดีอกดีใจออกนอกหน้าไปแล้วนะ ไปโรงเรียนมันมีอะไรดีใจนักหนาไม่ทราบ
ก็ฉันไม่ได้เรียนหนังสือมานานมากเลยนี่ อยากเรียนอยากเรียน
นี่หยุดนะว่าว่า เธอยิ่งดีใจได้ไปโรงเรียนฉันยิ่งรู้สึกไม่ดี
ก็ใช่นะสิโกกไม่ชอบไปโรงเรียนนี่นา
นี่ไอหัวกะลา มึงเอาว่าว่าเพื่อนกูไปไว้ไหน
เฮ้ยตกใจหมดเลยพวกเธอนี่เองที่มาทำลับๆล่อๆเมื่อวันก่อน
สร้อย
เธอรู้จักพวกนี้ด้วยเหรอ
อืม
เน่ มึงคุยกับใครไอเด็กหัวกะลา
น้อยนะเอะอะก็ขึ้นมึงกูพูดดีๆไม่ได้หรือไงเนี่ยยิบผมมาเนี่ย
มึงมันตัวร้ายก็ต้องโดนแบบนี้แหละมึงเอาตุ๊กตาวาว่าไปใช่ไหมกักขังหน่วงเหนียว
หน่วงเหนี่ยวจะสร้อย
นั่นแหละนะจะหน่วงเหนียวหรือหน่วงเหนียวก็ช่างมันเถอะช่วยกันจัดการกับไอ้นี่แล้วแย่งตุ๊กตาวาว่ากลับมาเถอะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆทำไมต้องใช้กำลังกันด้วยเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไง
ฮะ วาวาบอยู่แถวนี้เหรอ
จ้าสร้อย น้าจะกระเดียมว่าว่าอยู่นี่
วาวาบในที่สุดฉันก็เจอเธอจนได้
ดีใจจัง
เออเสียงน่าจะดังไปแล้วนะพวกเธอเนี่ยหยุดร้องก่อนได้ไหม
เธอยังอยู่ดีอยู่ไหมสบายดีนะไอหัวกะลานี่มันทำอะไรเธอหรือเปล่า
ฉันชื่อโกกกรากเว้ยหยุดเรียกไอ้หัวกะลาสักที
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะสร้อยจริงๆแล้วโกกกากเขาดูแลฉันอย่างดีเลย
ไอหัวกะลาเนี่ยนะดูแลเธออย่างดีดูสารรูปก็ไม่น่าจะดูแลตัวเองได้
น้อยอีผมมาฉันเหลืออดแล้วนะ
ใจเย็นๆนะทุกคนค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
จะค่อยพูดค่อยจาได้ไงมันกักขังเธอไว้นานขนาดนี้มันต้องคิดไม่ดีแน่ๆ
น้อยอีนี่
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้าสร้อยที่ฉันไม่กลับไปสักทีอ่ะก็เพราะฉันเป็นห่วงว่าพวกเธอกับพ่อแม่ฉันจะเดือดร้อนจากอิทธิพลของเจ้าแม่กฐินทองและที่สำคัญทั้งเรื่องหลักนี่ก็มีภารกิจค่อนข้างจะหนักอ่ะฉันก็ต้องอยู่เพื่อช่วยโกรกกรากกับยายสู้กับวัดที่จะมารุกที่ของยายด้วยอ่ะ
อ๋อเรื่องเป็นแบบนี้นี่เองแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ฉันเริ่มคลายขี้แล้วแหละ
เฮ้ยเธอหมายถึงคลี่คลายหรือเปล่า
เออเออใช่แล้วแหละ
ว่าว่าฟังฉันนะแม้เรื่องหลักที่เธออยู่จะเริ่มคลายขี้แล้วก็เถอะ
เฮ้ยคลี่คลายเว้ย
เออนั่นแหละแต่ว่าว่าเธอรู้ไหมตอนนี้เจ้าแม่กระถินทองมันสร้างวิญญาณหลอกว่าเป็นเธอไปอยู่กับพ่อแม่เธอที่กรุงเทพแล้ว
ฮะอะไรนะจริงเหรือสร้อย
จริงสิวะวาบ ตอนเนี้ยไม่รู้พ่อแม่เธอจะเป็นยังไงบ้าง เธอต้องรีบกลับไปนะวะวาบ ถ้าเธอกลับไป ฉันรับรองว่าเรื่องนี้จะคลายขี้แน่นอน
นี่จะเล่นขี้กันอีกนานไหมอยากขายก็ขายไปเถอะฉันไม่แก้ให้แล้วเหนื่อย
เออนั่นแหละว่าว่าเธอต้องกลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
จ้าสร้อยแต่เออ
ฉันไม่เข้าใจเรื่องของพวกเธอหรอกนะแต่จากที่ฟังเนี่ย เธอก็จะไปจากฉันอีกคนแล้วใช่ไหม
โกรก ฉันจำเป็นต้องไปจริงๆ
อืม ยายสอนว่า สุดท้ายเราก็เป็นเหมือนต้นหญ้าของใครสักคนอยู่แล้ว เธออยากไปก็ไปเถอะ
แต่โกรก ยายและน้าจั๊กกะแจ๊ะไม่ใช่ต้นหญ้าข้างทางของฉันหรอกนะ พวกเธอเป็นร่มเงาที่ฉันอยากอยู่ด้วยนานๆ
อืมแล้วแต่เธอเลย ฉันเข้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยวสาย
โกรก
ดูแล้วพวกเธอคงจะผูกพันกันเยอะเลยนะ
ใช่จะสร้อย เรื่องราวของพวกเราร่วมเป็นร่วมตายกันมา ฉันไม่สามารถจะไปกับเธอได้ในตอนนี้
ทำไมล่ะว่าว่า
ขอเวลาฉันหน่อย ฉันอยากกลับไปลายายก่อน
ยายคนนั้นมีบุญคุณกับเธอใช่ไหม
ใช่
แล้วเธอจะไปลาเลยไหม
ยังก่อนจะสร้อย รอโรงเรียนเลิกก่อน ฉันอยากกลับบ้านกับโกรกเป็นครั้งสุดท้าย และที่สำคัญไปตอนนี้จะรบกวนเวลานอนกลางวันของยายเปล่าๆ
หืมฉันละงงกับพวกเธอจริงๆเลย เอาล่ะไหนๆก็มีเวลาทั้งวัน เธอจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันกับน้าฟังได้ไหม ว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงบ้าง
อ๋อได้สิ ดีใจที่ได้เจอสร้อยกับน้าอีกนะ มามามาฉันจะเล่าให้ฟัง
ห้วยบักโกรกจะเป็นอีหยัง คือมานั่งจ้อกออยู่จังซี่ เพี้ยนเพี้ยนเขาไปเล่นกันหมด คือบ่ไป
มึงไปเหอะหมูตุ๋นวันนี้กูไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้นแล้ว
เฮ้ย ไม่เอาน่าไอ้โกรก ไปเล่นด้วยกันเถอะ ขาดมึงไปก็ไม่สนุกสิ
พวกมึงดูไม่ออกเหรอขอรับ ว่าไอ้โกรกมันเป็นอะไร
เป็นอะไรวะอโป
ก็อกหักไงขอรับ
มึงพูดอะไรของมึงวะ กูไม่ได้อกหักเว้ย ไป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 พวกมึงอยากไปไหนก็ไป
แหมอาการออกเลยนะขอรับ
อากงอาการอะไรไม่มี
<laughs> เออเออ พวกกูไปวิ่งเล่นแล้วอย่าเศร้ามากนะโว้ย ไปเถอะพวกเรา
นี่คุณโกรก กระผมมีของเล่นใหม่มา นายจะเอาไปเล่นไหม กระผมแบ่งให้
ไม่เอาอะฮ่องเต้วันนี้ต่อให้เป็นของเล่นที่แพงหรือกำลังฮิตแค่ไหนฉันก็ไม่สนหรอก
แต่กระผมอุตส่าห์เอารถตักดินคันใหม่มาโรงเรียนเลยนะ กะว่าจะเอามาให้คุณโกรกลองเล่นดู
ฮะ รถแมคโครเหรอ
ใช่ใช่
ไหนไหนไหนดูสิว้าว
งั้นเราไปเล่นตรงกองดินตรงสนามไหม
อืมไปสิไปสิ
พวกคุณมังกรกับคุณภูมิจะไปเล่นด้วยกันไหม
ไม่อะวันนี้มีซ้อมดนตรี ต้องแกะคอร์ดอะ ไปเลยไปเลย ไม่ว่างเหมือนกัน
เออเออเออไปเล่นแกเซ็งก่อนนะพวกมึง
คุณโกรก นายร้องไห้ทำไมเหรอ
เปล่าสงสัยดินเข้าตาเดี๋ยวฉันไปล้างหน้าก่อนนะ
โกรกกรากมาแล้ว
พวกเธอยังไม่ไปกันอีกเหรอ
วะวาบอยากกลับไปลายายพร้อมกับนายก่อนน่ะ
โกรกเราไปลายายกันเถอะ
อืมไปสิ แล้วเพื่อนของเธอไม่ไปด้วยเหรอ
ฉันไม่ให้ไปด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเหตุผลน่ะแค่ไม่อยากให้ไปด้วยเฉยๆ
คงหาวิธีไม่ต้องให้วาดเยอะสินะ
แน่รู้ทันอีกแต่จริงๆฉันก็ไม่อยากให้แห่ไปรบกวนยายน่ะ นี่โกรกแล้วฉันจะกลับมานะ
จริงเหรอเธอสัญญาหรือเปล่า
จริงสิฉันสัญญานะฉันขอกลับไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านก่อน
แต่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
ฉันจะกลับมาให้เร็วที่สุดเลยโกรก
อืมอืม
ไม่เอาสิอย่าทำหน้าแบบนั้นไม่สมกับเป็นกกกากเลย
เฮ้ยยายว่าว่าเธอนี่นะ
กกกากยังไงก็ต้องฝากดูแลยายกับเจ้าปูดให้หน่อยนะ
เรื่องยายอะฉันทำแน่แต่เรื่องเจ้าปู่ฉันไม่รับรองนะ
ไม่รับรองอะไร
ไม่รับรองว่ามันจะเป็นกับข้าวมื้อไหนของฉันนะสิ
ไว้ไอ้โกรก
แล้วอย่าลืมท่าไม้ตายที่ฉันสอนด้วยล่ะ
ไม่ลืมแน่นอนท่านี้ใช่ไหม
เอออย่าใช้มั่วนะเดี๋ยวเข้าตัว